เออน้องมีตังค์อย่ามาให้มาถึงแล้วเว้ยเฮ้ยมาถึงแล้ววะ หิวข้าวเขาไปกินสิ เฮ้ยแล้วจะไปหลบตรงนั้นทำไมล่ะเดี๋ยวน้องก็ไปไม่ถึง น้องไปไม่ได้ตรงนั้นอ่ะ เอาลงมาลงมาเล่นตรงนู้นหรอ
เธอไม่กิน
เอ้า
เหรอ พ่อไม่กินอันนี้เหรอ
กินอะไร
ไอ้นั่นน่ะ แม่กินเปล่า
ไอ้นู่นแน่ไปอยู่ข้างๆแม่เธอสิไป
เรื่องมันอยู่ข้างกูกูไม่แหละเข้า ตาคือกินแล้วนะเดี๋ยวพบนะ
มีตังค์มานี่เรา มีตังค์ มีตังค์ เออ เออเล่นพัดลม เล่นพัดลม เอ้ยมีตังค์มานี่เดี๋ยวแก้วแตก
มันก็ห่วงทำอะไรอ่ะ